สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องสั้นจากหนังสือนะคะ วันนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ของหนังสือ QBQ คำถามที่ซ่อนอยู่ในคำถามเขียนโดย JOHN G. MILLER นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับคำนี้เลยที่ เราเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องพัฒนาความรู้ความสามารถแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาก็คือการเรียนรู้นะคะ โดยการเรียนรู้เนี่ยในความเข้าใจของคนไทยเนี่ยการเรียนรู้ก็คือการที่เราได้เรียนได้เราได้ดูอะไรสักอย่างหนึ่งได้แรงบันดาลใจและได้เรียนรู้อะไรประมาณนี้ก็คือแบบอย่างเช่นแบบว่าเรียนหนังสือ ฟังครูสอนอะไรเงี้ยอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็หรือว่าหาความรู้ที่ นำมาต่อยอดตัวเองในการพัฒนาตัวเองซึ่ง อันนี้มันเป็นภาพมายาคติของเวลาที่คนเรานึกถึงว่าการเรียนรู้คืออะไรมันคือเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ JOHN G. MILLER เนี่ยเขาไม่ได้มองว่าการที่เราอ่านหนังสือ ฟังสาระหรือเข้าร่วมประชุมหรือว่าเข้าร่วมฟังสัมมนาอะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วเราก็จะได้ความรู้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ G. Miller เขาได้เขียนไว้ว่าการเรียนรู้ไม่ใช่การเข้าร่วมการฟังหรือการอ่านและไม่ใช่การหาความรู้ใส่ตัวความรู้ที่แท้การเรียนรู้ที่แท้จริงเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง การที่เรารู้ในสิ่งที่ต้องทำให้เป็นการทำในสิ่งที่เรารู้มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หลายคนก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้ทักษะการใช้ชีวิตซึ่งจริงๆหลายคนเนี่ยมักจะใช้ ช่องทางที่ถือว่า ถามว่าได้ผลไหมมันก็ได้ผลนั่นแหละเพียงแต่มันอาจจะ ไม่ได้ มีประสิทธิภาพที่เทียบเท่ากับการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเวลาเราอ่านหนังสืออะไรเนี่ยมันก็ได้แค่แนวคิดในการดำเนินชีวิตเวลาฟังอะไรเนี่ยแล้วคนพูดออกมาแล้วเราคิดว่า มันเป็นไอเดียที่ดีเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้องขัดแย้งกับตัวเราเองว่าไอเดียที่เขานำเสนอนั้นน่ะคุณชอบหรือเปล่า หรือการเข้าร่วมสัมมนาการเข้าร่วมสัมมนาหรือว่าการเข้าประชุมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราได้ความรู้เนี่ย มันก็คล้ายๆกับการอ่านหนังสือค่ะคือคุณต้องหาจุดที่คิดว่าคุณควรจะเรียนรู้จริงๆซึ่งมันไม่ใช่การรู้ในสิ่งที่ต้องทำคือทำในสิ่งที่ตัวเองอ่ะ รู้ก็คือว่า เรารู้ในความสามารถว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนเรารู้ว่าสิ่งที่เราได้มานั้นเนี่ย จากประสบการณ์จากการเรียนรู้ของเราเนี่ย มันคิดว่ามันจะมีประโยชน์ในการพัฒนาความสามารถของแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างไร การที่ทำในสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือ ถ้าเราเอาความรู้แล้วเนี่ยแล้วก็มาเปลี่ยนเทคนิคการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ย มันเป็นวิธีที่ ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่ามันดูเหมือนไม่มีผลแต่ว่าจริงๆอ่ะ มันคือการที่เราเนี่ยได้ทักษะได้ชีวิตที่เราคิดขึ้นเองในการที่จะพัฒนาให้ชีวิตเราดีขึ้นซึ่งหลายคนเนี่ยจะหลายคนเนี่ยจะคิดว่า แค่ไปสัมมนาแค่ไปอ่านหนังสือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้พอแล้วแต่บางทีความรู้ทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วเรารู้สึกว่าได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเท่านั้นนะฮะมันช่วยได้แค่ ปลายๆเท่านั้นเหมือนมีคนมาบันทึกเอาไว้แล้วเราฟังแล้วเราคิดว่าเฮ้ยฉันจะเปลี่ยนแปลงให้ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกค่ะ มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่ ไม่เคยลดน้ำหนักเลยแล้วก็มาลดน้ำหนักเนี่ยแล้วคุณก็ต้องศึกษาวิธีหรือ หาวิธีที่มันลงตัวกับตัวเองให้ดีที่สุดในการที่แบบว่า ในการที่จะใช้ในการทำสิ่งเหล่านั้นให้มีประสิทธิภาพแล้วก็สำเร็จยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่ว่า ได้ดูความรู้ของคนอื่นแล้วนำมาใช้อย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็ต้องเปลี่ยน ทักษะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ให้รู้สึกว่าเรามีคุณค่าเราเองรู้สึกว่ามีความสามารถที่จะพัฒนาโดยมีพื้นฐานความรู้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ให้เกิดประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเรียนรู้ที่แท้จริง หรือว่าการเรียนรู้ในสิ่งอื่นๆเนี่ยบางทีมันช่วยได้แค่แบบเป็นปลายทางเท่านั้นนะคะจริงๆมันไม่ได้เข้าไปถึงจิตใจหรือความหรือจิตใต้สำนึกเลย การเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนิสัยตัวเองเนี่ยมันคือการเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจริงๆนะคะแล้วเราได้เรียนรู้เลยว่า ไอชีวิตที่เราทำไปก่อนหน้านี้ มันคุ้มไหมกับการที่เราทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็อยากจะฝากไว้ว่าการเรียนรู้มันไม่ใช่คือมันไม่ได้บอกว่าเรื่องของการอ่านการสัมมนาอะไรมันไม่ดีนะมันดีหมดแหละเพียงแต่ว่า คุณก็ต้องเอาหลักการอ่ะมาเทียบกับตัวเองว่า ตัวเองจะใช้ความสามารถตัวเองเนี่ยแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหนังสือทุกเล่มมันก็ไม่ได้ให้คำตอบซะทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วหาจุดที่ลงตัวกับตัวเองแล้วเรียนรู้ตัวเองไปเรื่อยๆว่าเราชอบอะไรเรียนรู้อะไรแล้วเรามีประสิทธิภาพมีจุดเด่นมีความสามารถอย่างไรในการที่จะพัฒนา และทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องสั้นเรื่องสุดท้ายที่หวังว่าจะเปลี่ยนแรงบันดาลใจแล้วก็แปลงความรู้สึกว่าหันมาทำในสิ่งที่เรามีแล้วเรียนรู้อย่างถูกต้องดีกว่านะคะกับหนังสือ QBQ คำถามที่ซ่อนอยู่ในคำถามนะคะหนังสือเล่มนี้บอกเลยบางมากๆแอปเดียวก็จบนะคะ171 หน้าราคา160 บาทเขียนโดย JOHN G. MILLER นะคะ สามารถซื้อได้นะที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ส่วนลด 15% ซึ่งจริงๆ QBQ แค่ 160 ก็ถูกแล้วนะ ถ้าซื้อที่ WeLearnbook อ่ะเขาเบิ้ลลดให้อีก 15% เลยทีเดียวนะคะ จะยิ่งกว่าถูกกว่าแน่นอนนะคะ ถูกกว่าไปซื้อที่ร้านหนังสือเลยนะคะ ยังไงก็ เล่มนี้ออกได้เลยว่าแม้ว่าเนื้อหาจะไม่เยอะแต่ว่าน่าจะเติมแรงบันดาลใจและการเรียนรู้ของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลูกยอยสกรกันเยอะๆนะคะ กดกระดิ่งยิ่งดีจะได้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆก่อนใครเพื่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าเราควรจะหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับการเรียนรู้ความสามารถของตัวเองและนำไปใช้ในการทำงานให้เกิดประโยชน์ยิ่งๆขึ้นไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวทำหน้าที่หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ EP หน้ากับหนังสือเล่มต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ